เฮ้ย กินนมผิดตัวเหรอ ตัวเล็ก อันนั้นมันใบเตย อันนี้ไม่มีนมให้กินหรอก <laughs> กินนมผิดตัวแล้ว <laughs> เตยกับน้องนะลูก เอ้ย กินนมผิดตัว ใบเตย น้องหิวนม ใบเตย น้องหิวนม ให้นมกินหน่อย โห วิ่งตามเป็นพวนเลย เอาเอาเอา หลงแม่แล้วพวกนี้ หลงแม่ละ อันนั้นมันใบเตย <laughs> ใบเตยก็หยอกน้องจังเลย หือหือหือ ไม่มีนมให้กินหรอกใบเตยน่ะ <laughs> เมื่อกี้กินนมใบเตยกันเป็นพวงเลย <laughs> ยังตามอยู่นะ
เจอ อะไรวะ
<laughs> หยอก อยากหยอกกับน้อง อืม ไปทางนู้น เปียกเรียกไปทางนู้นดิ
อ่ะไปมานี่
เดี๋ยวใบเตยเบื่อ
มาเร็วนี่ นี่เร็วเด็ก
เปียกแช่อาหารให้หน่อย แช่อาหาร
ๆอืม
<laughs> นั่งเหรอ ใบเตย ใบเตยเล่นกับน้องเหรอ ไปทางนู้น เหยียบ เดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวเหยียบไปทางนู้น เร็วๆ เดี๋ยวเบาๆนะ นี่ มากัดอะไรสองตัวนี้นี่ ไปทางนู้น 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 ไม่ต้องมากระโดดใส่ ไม่ต้องมากระโดดใส่เลย ฮะ ฮะ กระโดดอะไร กระโดดอะไร ฮะ ฮะ ฮะ